พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แกงเห็ดคือเก่าเด้อ นี่ไปเก็บเห็ด นี่ ดอกบักใหญ่ เห็ดตับเต่า
ปลาก็มีก็
เป็นตาแซ่บขนาด เหลืองอ้อยห้อย สะออนดอกนี่ สะออนเด้อ
โอ้ ลืมเอามีดมาฟันฟืน
อันนั้นเลยตินี่ บ่ได้เปิดเลยติตัวนี้ บ่เลยติ
เสียบแล้วเลย
เสียบแล้ว ซื้อหยังแน่นี่ แน่นางว่ะ
นี่ ถามเพิ่นนี่นี่ ข้าวเบือ
ซอยแล้วก็เต็มถ้วยอะยะ พี่น้องเอ้ย พุ้น โอ้ ซอยตอนใหญ่แนวนี้คัก กินเต็มคำดี มะเผ็ดเครื่องใส่เฮากับ ครับ หัวสิไคนี่ สอน ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเด้อนี่ คักหลาย คักหลาย
เด็ดตำใส่น้ำ เด็ดใส่น้ำเนาะ โอเคเนาะ
ถึงขั้นว่าฟันไม้ป้องหมดเป็นสุ่ม มันไม่
นี่ข้าวเบือเด้อนี่เนาะ มีมะเผ็ด หัวสิไค ตำใส่นำกัน อันนี้น้ำยานาง ก็คนใส่นำกันเลยแบบนี้
ใส่ทีเดียว ใส่ทีเดียว
ขุ่นๆ โลดบัดนี้นะ คน ขุ่นๆ กินเนาะ แกงหน่อจั่งแซ่บ ปลาแดกปุ๊กๆ คักบัด หม้อก็ฟดบวบๆ แล้ว หม้อก็ได้นะ เอาเห็ดลงบัดนี้ นี่ เอ้ย เอา บ่มีผู้จับกล้องให้ จับเองเลย นี่ ตกแท้ๆ ว่าแล้ว ตกไปพุ้นอันหนึ่ง พุ้น ไปพุ้นอันหนึ่งแหละ
สิได้กิน
<laughs>
เฮ็ดบ่ โอ้ ลืมบอกน้องจับบักนัดมาเลย บักนัดอันเจ้าก็สมศักดิ์เอาให้วานนี่นะ สมศักดิ์ใหญ่นะ
น้ำคือมาดำปิ๊กเลยจาน
โอ้ คักๆๆๆ คักแนวนั้น
เนาะ ไอ้เคยกินอยู่เนาะ
ใส่ใบแป้งนัวบ่ใส่ติ
ใส่ก็ได้ติ
บ่มีผักอีตู่นะ บ่ทันได้ปลูก
ยอดเลยพี่น้องเอ้ย คุณนะ
โอ้ มันเห็นบ่โทรศัพท์เลย เห็นบ่โทรศัพท์ เห็นแล้วบ่ โทรหา
โอ้ เด็กคนออกไปนอกตลาดทำไม
ปล่อยเข้าไปโลด
1/7 ก็ 1/6 ได้ไปนอกบ่ซิดบ่ เต็มหลังรถ
ได้ห้อยเลยเห็นบ่
แต่ว่าไปเวียกติ จะไปนั่นติ ฝักมันติ
เวียกมันหั่นใส่มื้อเช้านี่เนาะ รายงาน
เฮ็ดรายงานเลย เจ้าไปรายงาน
แต่แซ่บแท้เหลืองห้อย
ปิดมือซุปนี่
ดอกบักใหญ่
ปิดมือซุปคือสิเลี้ยงเหรอ
เออ บ่มีนะกินเลี้ยงน่ะอยู่นี่ ฮะ
ยังเฮ็ดอยู่อ่ะ เออ ยิงเหรอ
เลี้ยงเฮ็ดเหรอนะ โอ้
ย เนาะ บ่กินเทื่อ
ถ้าเข้าก็เป็นหยังลงไปตัก
เอาแล้ว ยาก
แก้มเลยเด้
ข้าวอยู่หั่นก็มีเลยเด้
น้องเพชร FC
บ่มีไผตู้ใส่เนาะเฮาเนาะ มาเด้อ ไผสิกินนำนะ เห็ดตับเต่า เห็ดเผิ้งตับเต่า
เหลืองว่าแดงไว้ห้อยนี่
ยำนี่เป็นกึบๆ เลยนี่ยำ
โอ้ ดอกอยู่ตาใหญ่อยู่ได้
เจอมีคนมาตำหลัง
เออ จ่งไว้เพิ่นเด้
เอารถบักโจแล่นไปเอาซีนดู
อ้าว คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวอาบเด้อเนาะ แกงเห็ดตับเต่ามื้อนี้ แซ่บหลาย แซ่บหลาย เป็นอาหารแลง บ๊ายบาย